ครับมาพบกันในคลิปนี้ผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยานะครับ บรรพบุรุษไทยในสมัยอยุธยาได้สร้างผลงานที่มีคุณประโยชน์แก่ชาติไทย และยังเป็นบุคคลที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกถึงคุณงามความดีเอาไว้ คนรุ่นหลังจึงควรได้ศึกษาผลงานของบุคคลเหล่านี้ เพื่อเชิดชูคุณงามความดีและนำมาเป็นแบบอย่างในการรักชาติ และการเสียสละเพื่อชาตินะครับ ผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาคนแรกก็ได้แก่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับ พระราชกรณียกิจของพระเจ้าอู่ทอง ทรงสร้าง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี ทรงวางระเบียบการปกครองบ้านเมืองออกเป็นสี่ฝ่าย หรือที่เรียกว่าจตุสดมนะครับ ได้แก่กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา ทรงประกาศใช้กฎหมายปกครองบ้านเมือง ทรงขยายอำนาจไปยังอาณาจักรสุโขทัย ทำให้กรุงศรีอยุธยามีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้น ทรงสร้างพระราชวังและวัดหลายแห่ง เช่นวัดพุทธไทยสวรรค์ ทรงนำพระราชพิธีและแบบแผนธรรมเนียมจากที่ต่างๆมาใช้ในราชสำนัก เช่นธรรมเนียมของเขมรนะครับ ต่อไปคนที่สองได้แก่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระบรมไตรโลกนาถทรงครองราชย์นานที่สุดในสมัยอยุธยาคือ สี่สิบ ปี พระราชกรณียกิจที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ทรงมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับอยุธยา ทรงจัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน ทรงแบ่งออกเป็นฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหาร และตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลราชการฝ่ายต่างๆ ทำให้การบริหารงานมีระเบียบมากขึ้น ทรงจัดระเบียบการปกครองหัวเมือง กำหนดศักดินาของบุคคลในสังคม ถือเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ สถานะ และอำนาจในการถือครองที่ดิน ทรงใช้การทหารและการศาสนา เพื่อขยายอำนาจกรุงศรีอยุธยาไปยังดินแดนต่างๆ ครับ ทรงออกผนวดนาน แปด เดือน และทรงบูรณะฟื้นฟูวัดหลายแห่ง เช่นวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ทรงโปรดเกล้าให้นักปราชญ์ร่วมกันแต่งหนังสือเรื่องมหาชาติคำหลวง เพื่อใช้สวดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยนำเนื้อหามาจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกในพระไตรปิฎก ทรงยกที่ดินในพระราชวังให้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญ ขึ้นเป็นวัดในพระราชวัง ซึ่งเป็นแบบแผนของการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพมหานคร ทรงเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการปกครองของกรุงสุโขทัยสมัยนั้น เพื่อป้องกันการขยายอำนาจจากล้านนา และในปี สองพันหก ได้ร่วมได้รวมสุโขทัยเข้ากับอาณาจักรอยุธยานะครับ ต่อไปคนที่สามได้แก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราชพระองค์ทรงเป็นผู้นำไทยที่มีความเข้มแข็ง เป็นวีรกษัตริย์นักรบที่มีความ สามารถในการศึก ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า และทรงกอบกู้เอกราชทำให้กรุงศรีอยุธยานั้น จากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งและก็มีการวางรากฐานของความมั่นคงให้กับกรุงศรีอยุธยา พระราชกรณียกิจที่สำคัญคือทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงปราบหัวเมืองต่างๆทรงฝึกทหารด้วยพระองค์เองเพื่อให้ใช้อาวุธอย่างชำนาญและมีความสามารถในการใช้ศิลปะ การต่อสู้มวยไทยได้เป็นอย่างดี จัดควบคุมไพร่พลให้เข้มงวดเพื่อเกณฑ์มาเป็นแรงงานและเป็นทหาร ทรงทำยุทธหัตถีหรือการรบบนหลังช้างกับพระมหาอุปราชาของพม่า ทรงมีชัยชนะอย่างสมพระเกียรติ นับแต่นั้นมาจึงไม่มีกองทัพใดกล้ายกทัพมา ลุกรานกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานานนะครับ ต่อไปก็คือทรงส่งเสริมด้านการค้าขายกับจีนและได้ส่งทูตไปยังจีนโดยมีจดหมายเหตุของจีนบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าได้สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงส่งทูตไปยังจีน ทรงเสนอต่อจีนว่าจะส่งกองทัพไปช่วยจีนรบกับญี่ปุ่นที่มาลุกรานเกาหลี ซึ่งเป็นเมืองในความคุ้มครองของจีน ทรงติดต่อกับชาติตะวันตกเช่นโปรตุเกสเพื่อซื้ออาวุธปืนมาใช้ในการป้องกันประเทศ และทรงโปรดให้ฮอลันดามาตั้งห้างค้าขายที่พระนครศรีอยุธยาอันนี้เป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต่อไปสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในสมัย ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นสมัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าต่างประเทศและวรรณคดี พระราชกรณียกิจด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติ มีการติดต่อกับต่างชาติมากทำให้เกิดผลดีทางด้านเศรษฐกิจและการค้าขาย ทรงเจริญสัมพันธ์ทางการทูตกับต่างชาติคือฝรั่งเศส ในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ และไทยส่งราชทูตไปฝรั่งเศสโดยนำโดยโกษาปานนะครับ และมีทูตจากเปอร์เซียเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย การที่มีชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายและเข้ามารับราชการทั้งที่กรุงศรีอยุธยาและหัวเมืองชายทะเล จึงทำให้มีความรู้และวิทยาการต่างๆเข้ามามากมาย เช่นการสร้างป้อมแบบฝรั่งเศสที่เมืองบางกอก การสร้างน้ำพุที่พระราชวังที่ลพบุรี การใช้ระบบท่อน้ำประปา และเครื่องประดับตกแต่งอาคารจากฝรั่งเศส การสร้างหอดูดาว อันนี้เป็นพระราชกรณียกิจในสมัยของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นกวี และทรงเสริมกวี วรรณกรรมในสมัยนี้เช่น จินดามณี ลิลิตพระลอ สมุทรโคตรคำฉัน กวีที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันได้แก่ พระโหราธิบดี และพระมหาราชครู อันนี้เป็นพระราชกรณียกิจด้านอักษรศาสตร์ในสมัยพระนารายณ์มหาราช ต่อไปเป็นชาวบ้านบางระจันนะครับ ชาวบ้านบางระจันได้สร้างวีรกรรมสำคัญคือร่วมกันต่อต้านกองทัพพม่าในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา แสดงถึงความกล้าหาญและเสียสละที่ประชาชนมีต่อบ้านเมือง ในปลายของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต พม่าได้ยกกองทัพใหญ่มาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยแปด และเข้าตีหัวเมืองรอบนอกมาตลอด หมู่บ้านบางระจันอยู่ในเขตเมืองสิงห์บุรี ซึ่งเป็นทางผ่านของพม่า มีชาวบ้านบางระจันทั้งชายและหญิงรวมกันประมาณ สี่ร้อย คน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันตั้งค่ายต่อสู้พม่า และพยายามขอปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยาเพื่อใช้ต่อสู้กับพม่า แต่กรุงศรีอยุธยาเกรงว่าจะถูกพม่าชิงระหว่างทางจึงไม่ได้ให้ แต่ได้ส่งขุนนางไปหล่อปืนใหญ่แทน แต่ปืนก็แตกร้าวใช้ไม่ได้ ชาวบ้านบางระจันต่อสู้กับพม่าเป็นเวลานานถึงห้าเดือน และรบกันถึงแปดครั้ง ในที่สุดกองทัพพม่าก็ตีค่ายบางระจันแตกเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้า วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและเสียสละอันยิ่งใหญ่ ที่ประชาชนมีต่อบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอน ปัจจุบันมีการสร้างอนุสาวรีย์และค่ายบางระจันไว้เป็นที่ระลึก ในวีรกรรมชาวบ้านบางระจันที่จังหวัดสิงห์บุรี อันนี้เป็นบุคคลสำคัญและก็คณะของผู้ที่ ได้สร้างวีรกรรมให้กับชาติบ้านเมืองนะครับในสมัยของกรุงศรีอยุธยา หลังจากเราเรียนจบเราก็มาทำใบงานกันนะครับ ใบงานผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยานั้น ตามมาตรฐานที่ ส สี่จุดสาม ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสาม บอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญสมัยอยุธยาและธนบุรีที่น่าภาคภูมิใจ ในใบงานให้นักเรียนโยงจับคู่นะครับจับคู่ โดยให้ดูหนังสือในหนังสือหน้า ห้าสิบแปด หน้า ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ประกอบนะครับและนักเรียนจะทำได้ นะครับในคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ